ครับวิธีการประกอบเก้าอี้หลังจากที่เราใส่น็อตไปเสร็จแล้วทั้งสี่ตัวคานจะเป็นเหล็กแบบนี้นะครับ แบบขาเก้าอี้ธรรมดา ให้เรานำเบาะ นะครับมาวางไว้อยู่บนโต๊ะหรือพื้นที่ที่สูง นะครับ จะมีน็อตสกรูสี่ตัวเห็นไหมครับน็อตสกรูสี่ตัวเนาะ จากนั้นให้เรานำเก้าอี้ คว่ำหน้าลงแบบนี้ วางไว้บนเบาะแบบนี้ครับ คราวนี้ พี่จะเห็น รู ใส่น็อตทั้งหมดสี่ สี่ตัว แต่ทางร้านเรา ทางร้านเรา มีเครื่องช่วย หรือบ้านลูกค้ามีเครื่องช่วยอย่างเช่นสว่านถ้าบ้านลูกค้าไม่มีสว่านเนี่ยผมแนะนำให้ใช้เป็นไขควงแทน นะครับเพื่อที่จะยิง หรือเพื่อที่จะขันตัวเจ้าน็อตตัวเนี้ยเข้าใส่ในรูทั้งสี่รูนี้ นะครับ อ่าเดี๋ยวผมยิงให้ดูยิงเสร็จจะได้ออกมาเป็นเก้าอี้เลย แค่นี้ครับแค่นี้ก็จะเสร็จเรียบร้อย ได้เก้าอี้หนึ่งตัวพร้อมเบาะ ครับจบการ